เขมรมีรถไฟฟ้า BTS ตั้งแต่เมื่อไหร่ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา หกโมงเช้าทางเมืองไทยเมืองลาวกับประมาณทุ่มหนึ่ง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง มีความคิดเห็นจังใดจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องในเพจกัมพูชาครับพี่น้อง ผมเห็นตอนแรก เอฟ ซี ส่งมาให้เนี่ยผมก็นึกว่าเป็นของจริงนะ เพราะว่ามันเป็นคลิปวิดีโอด้วย อ่า จู่ๆมีรถไฟฟ้าคันสีเหลือง อ่า วิ่งอยู่ในกรุงพนมเปญ สาเหตุที่บอกว่ากรุงพนมเปญเนี่ยคือมันมีธงชาติกัมพูชา แต่ตึกเนี่ยคือมันไม่ใช่ที่กัมพูชาไง นึกออกไหมนะครับ ผมก็มานั่งสังเกตนะครับ แอดก็มานั่งสังเกตว่า เออ คิดว่าเขมรเนี่ยแอบสร้างรถไฟฟ้า BTS โดยที่ไม่ให้ประเทศเพื่อนบ้านรู้ อ่า พอเวลาพร้อมแล้วเอาออกมาวิ่ง เอ้เราก็นึกว่า เออ การสร้างรถไฟฟ้าเนี่ย มันไม่ใช่สร้างได้แค่ปี สอง ปี ห้า ปีนะ สร้างรถไฟฟ้าเนี่ย นับ สิบ ปี ยี่สิบ ปีถึงจะเสร็จ แล้วประเทศที่มีรถไฟฟ้า BTS หรือ เอ็ม อาร์ ที รถไฟฟ้าใต้ดินก็แล้วแต่นะ ในอาเซียนเนี่ยมันก็มีไม่กี่ประเทศ มันก็มี อ่า ประเทศ อ่า สิงคโปร์ มาเลเซีย ประเทศไทย แล้วก็ อ่า ฟิลิปปินส์นะครับ อ่า เวียดนามเนี่ยไม่รู้ว่ามีหรือยังไม่ทราบนะครับ ตอนที่ผมไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับ เวียดนามยังไม่มี BTS นะครับทุกคน แต่ว่าจู่ๆเนี่ยเขมรมีนะฮะ อ่า ก็เป็นที่ฮือฮานะครับ อืม พอดูชัดๆแล้วนะครับ มันไม่ใช่ของจริง อ่า มันเป็น เอ ไอ แม้กระทั่งตึกก็ไม่ใช่นะครับ กรุงพนมเปญไม่มีตึกแบบนี้ อ่า กรุงพนมเปญส่วนมากก็จะมีแต่ตึกร้างที่เขมร อ่า จีนไปลงทุน แล้วก็สร้างไม่เสร็จจำนวนมาก ไอ้ที่เสร็จบ้างก็มี แต่ที่ไม่เสร็จนี่คือนับร้อยตึก อ่า จีนก็ยกเลิกไปนะครับ เห็นอยู่ในประเทศไทยนะครับ รถไฟฟ้า BTS เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าสร้างมาตั้งแต่ปีไหน แล้วก็รถไฟฟ้าใต้ดิน แต่ตั้งแต่ที่ผมมาเหยียบประเทศไทย อ่า ตั้งแต่ปี สองพันสอง ผมเข้ามาในประเทศไทย ผมก็เห็นรถไฟฟ้า BTS เห็นคนไทยนั่งใช้บริการกันทั่วบ้านทั่วเมือง แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที คือการสร้างรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที เนี่ย มันต้องใช้ทุนมหาศาล เขมรจะเอาเงินที่ไหนนะครับ ไปสร้างรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที อ่า ถ้ากู้จีน อ่า ก็ไม่ใช่กู้ง่ายๆนะครับ รถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที เนี่ย เพราะว่าเขาสร้างนับ สิบ ปี ยี่สิบ ปี กว่าจะเสร็จนะครับ เพราะว่ากรุงพนมเปญเนี่ย ถ้าจะสร้างรถไฟฟ้า บี ที เอส เบื้องต้นเนี่ย มันต้องเคลียร์ก่อนนะครับ อ่า เคลียร์ขอทานก่อน ขอทานคือเจ้าที่ในเขมรนะครับ เขาอาจจะไม่ย้ายก็ได้นะ เออ เพราะว่ารถไฟฟ้า บี ที เอส เนี่ย ประเทศที่เจริญ ประเทศที่ อ่า จี ดี พี เศรษฐกิจดี จี ดี พี ต่อหัวดี รายได้ต่อหัวดี มันถึงจะมีรถไฟฟ้า บี ที เอส แม้กระทั่งทุกคนคิดดูนะครับ ประเทศแถวยุโรปหลายประเทศเนี่ย อ่า รถไฟฟ้า บี ที เอส ยังไม่มีก็มีนะ อ่า บางประเทศยังไม่มีเลย เพราะว่าอยู่ในสิงคโปร์เนี่ยผมเห็นนะครับ อ่า ตู้คอนเทนเนอร์ บี ที เอส เล็กๆเองนะครับ อ่า สิงคโปร์เป็นประเทศที่ร่ำรวยนะครับ แต่ว่ามีประชากรน้อยนะฮะ อ่า รถไฟฟ้า บี ที เอส ไอ้ของสิงคโปร์นะครับ ก็น่าจะสร้างก่อนประเทศไทยนะครับ สร้างก่อนประเทศไทย แต่ว่าของสิงคโปร์มันก็จะดูเก่าไปแล้วนะครับ อ่า ตู้คอนเทนเนอร์ก็เล็กกว่าของไทย ด้วย ด้วยประชากรนะครับ ก็สร้างขึ้นมา แต่ของไทยเนี่ยครับ ไปดูนะครับ ไอคอนสยาม อ่า หรือ อ่า ไปดูที่ อ่า สยามเซ็นทรัลเวิลด์ อย่างเงี้ยนะครับ คือคนเต็มทุกวันทุกวัน ยืนเบียดกันประจำทุกสถานีนะครับ มันขึ้นอยู่กับประชากรคนในประเทศ อ่า แล้วก็การที่เขมรจะมีเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ส่วนมากเขมรเนี่ยชอบจินตนาการ ชอบอยู่ในโลกจินตนาการ เขาเรียกว่าโลก Imagine อ่า เขมรเวลาเขาได้ใช้ เอ ไอ แล้วเขามีความสุขไง เขาคิดว่าประเทศเนี่ยคือมันจะเจริญไปในทิศทางนั้น เจริญไปในแบบนั้น อ่า แต่ด้วยศักยภาพเขมรเนี่ย ผมว่าอีกร้อยปีไม่รู้จะมีหรือเปล่า บี ที เอส เอาให้เขมรนี่มีรถบัสวิ่งทั่วเมืองก่อน ในกรุงพนมเปญ อ่าฮะ ตามเขตต่างจังหวัดนะครับ เขมรเนี่ยดีกว่าลาวแค่นิดเดียว อ่า ออกจากกรุงพนมเปญเนี่ยก็ หลายอำเภอหลายจังหวัดเขมรนะครับ ถนนยังดินแดงอยู่เลย อือฮึ คนในกัมพูชาเนี่ยยังเข้าไม่ถึงการศึกษาก็เยอะนะครับ อ่า ความฝันเนี่ยมันฝันได้ แต่เอาอยู่ในความเป็นจริงนะครับ อ่า ไม่ใช่ว่าเอามาหลอกประเทศเพื่อนบ้านเขา เอามาหลอกชาวโลกนะครับ อ่า จู่ๆก็แต่ง เอ ไอ อ่า แต่งกรุงพนมเปญด้วย เอ ไอ นะครับ โอ้เจริญผิดหูผิดตานะครับ เห็นตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันนะ ก็นึกว่าของจริง เฮ้ย ไหนว่าเขมรประเทศที่ อ่า ยังด้อยพัฒนานะครับ จู่ๆทำไมตึกนะครับ เหมือนอยู่ในมาเลเซียเลยนะครับ ตึกฟุงตึกแฝดอะไรก็มี บี ที เอส ก็แม่งโคตรหรูเลยนะฮะ เขียนตัวอักษรใหญ่มากเลยนะครับ แคมโบเดีย อย่างเงี้ย โอ้โห นะครับ ดูสภาพแวดล้อมแล้วนะครับ ต้นไม้ไม่ขยับเลย รถวิ่งข้างล่างไม่ขยับ ไม่มีเงาเลย อือฮึ ถนนหนทางนะ อุ๊ย สะอาดมาก สะอาดผิดปกตินะครับ แต่ไปในกรุงพนมเปญนะครับ โอ้โห หลายชุมชนในกรุงพนมเปญนะครับ คือสกปรก ไม่ได้สะอาดอย่างที่เห็นในคลิปนี้หรอก ใน ในภาพนี้หรอกครับ มันสร้างกันได้นะครับ สร้างด้วย เอ ไอ นะครับ แต่ยังไม่ถึงจุดนั้น เขมร เขมรต้องใช้เวลานับร้อยปีนะฮะ อันนี้แจ้งไว้นะครับทุกคนว่า เอ ไอ ให้เขาใช้ไปเถอะนะครับ เขาชอบใช้ เอ ไอ นะฮะ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องฝากกดแชร์และก็คอมเมนต์กันเข้ามานำครับ สบายดี สวัสดีครับ